ปลาแข้ที่ผิวมีลักษณะเป็นตุ่มคล้ายกับติดเชื้อ นี่เป็นลักษณะของปลาที่สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตเขาร่วมกับทางประมงจังหวัดเชียงราย พบระหว่างการเข้าเก็บตัวอย่างปลาในแม่น้ำกก บริเวณท้ายฝายเชียงราย บ้านป่ายางมน ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย เก็บมาในช่วงระหว่างวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคมนะคะ ตัวอย่างปลาทั้งหมดได้ส่งให้กับประมงจังหวัดเชียงรายไปตรวจหาโรคและสารโลหะหนัก ได้แก่ปรอท ตะกั่ว สารหนู และแคดเมียม คาดว่าผลน่าจะทราบได้ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ นายสมเกียรติเขื่อนเชียงสา นายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาแม่น้ำกกปนเปื้อนสารพิษ ขอให้รัฐบาลเร่งเจรจาสี่ฝ่าย คือไทย เมียนมา กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์และจีน ตรวจสอบหามาตรการควบคุมสารพิษตามกฎหมาย หรืออนุสัญญาสิ่งแวดล้อมระดับสากล แต่หากไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องยุติการทำเหมือง อยากให้คุณดูคุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้คือภาพชาวบ้านเมืองงิม ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย เขามีอาการปวดแสบบริเวณรอบดวงตาหลังจากที่ไปงมน้ำหาของที่ตกลงไปในคลองส่งน้ำ ซึ่งผ่านมาจากแม่น้ำกกนะคะ อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสยามเชียงรายไปตรวจสอบเรื่องนี้ ประเมินว่าไม่น่าจะใช่อาการระคายเคืองจากแมลงหรือหนอน เพราะเป็นการบวมจากข้างในตานะคะ ก่อนที่ตัวผู้ป่วยจะไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลริมกก พบว่าเป็นการติดเชื้อ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดค่ะว่าเกิดจากสารพิษในแม่น้ำหรือไม่ เจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้ไปตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สายนะคะ ไปตรวจติดตามสถานการณ์จากกรณีพบสารปนเปื้อน สารหนูสารตะกั่วในแม่น้ำสาย แล้วก็ตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสาย เรื่องของสารปนเปื้อนในแม่น้ำสายนั้นนางสาวธีรรัตน์บอกว่าน้ำประปาที่จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนจะมีความปลอดภัยไม่ได้เป็นอันตราย เพราะว่ามีการผ่านกระบวนการกรองที่เป็นไปตามมาตรฐาน แต่จากนี้ไปก็จะมาดูเรื่องการแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะในช่วงบ่ายนายรังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศก็จะลงพื้นที่ติดตามปัญหาผลกระทบกรณีสารหนูปนเปื้อนบริเวณแม่น้ำกกของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะคะจุดแรกจะเดินทางไปที่ปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายก่อนบริเวณนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำกกที่ได้รับผลกระทบหลังจากพบสารปนเปื้อนในแม่น้ำกก แล้วจากนั้นก็มีกำหนดการที่จะเดินทางไปยังสะพานท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตรงนั้นเป็นพื้นที่แรกที่แม่น้ำกกไหลเข้าสู่ประเทศไทยและประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้เช่นกันค่ะ